อืม อืม อร่อย คล้ายคลึงการกินที่ร้านเลยครับ ร้านนี้เขาจะมี ความพิเศษนิดนึง เขาจะกินกับต้นหอมครับทุกคน อืม ถ้าใครอยู่กรุงเทพคิดว่าต้องเคยกินร้านนี้ครับ เพราะว่าเขาดังมาก สมศักดิ์ปูอบตรง วงเวียนใหญ่ครับทุกคน หูดูสิ เส้นเขา เส้นหอมอร่อยนะ คล้ายคลึงการกินที่ร้าน แต่ที่ร้านจะนัวกว่าหน่อย อืม จิ้มซีฟู้ดกินครับ อืม อร่อย แต่กี้เคยเอากุ้งอบวุ้นเส้นของยี่ห้ออื่นๆมากิน กี้ว่ากุ้งอบวุ้นเส้นเป็นอะไรที่แบบว่าทำได้รสชาติใกล้เคียงกับเวลาที่เราไปกินที่ร้านมากเลยครับ แต่ละยี่ห้อนะ อืม แต่ของสมศักดิ์ปูอบเขาก็จะมีความ รสชาติคล้าย original เลยอะ อืม แต่เวลาไปกินที่ร้านคือ วุ้นเส้นเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากครับ มันจะ เหนียวนุ่มกว่านี้ อืม กินกับต้นหอมนะ แต่กี้ก็ใส่ขึ้นช่ายมานะครับ อร่อยมาก ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปหน่อย อืม อืม นัว อร่อย อีกยี่ห้อหนึ่งที่อร่อยครับทุกคน ชอช้าง อืม อันนั้นจะห่อละสามสิบกว่าบาทเองมั้ง แต่อันนี้ตกห่อละเจ็ดสิบกว่าบาทครับทุกคน มันเป็นห่อมาแบบเนี้ย อืม เหมือนเขาเน้นขายคนจีนหรือเปล่า เพราะว่า สลากข้างในมีเป็นแบบสลากภาษาจีนอ่ะ อืม อร่อยเลยครับ จุ้งจุ้ง อืม อย่างว่าเนาะ มันจะไปอร่อยเท่ากินสดๆหน้าร้านก็ไม่ได้ อืม <laughs> ราดซีฟู้ดลงไป อันนี้คือสองห่อเลยนะครับ กุ้งโลตัสดีอะทุกคน อันนี้คือกุ้งของโลตัสครับ กุ้งซีฟีแปซิฟิกอะไรอะอืม อร่อยมาก เนื้อเขาดีนะ อืม วุ้นเส้นกำลังดีเลย พูดถึงร้านสมศักดิ์ปูอบเนี่ย คือกี้กินครั้งแรกๆอ่ะกี้แบบตกใจเลยนะครับ ว่า เอ๊ะกุ้งอบวุ้นเส้นมันก็คงรสชาติไม่ได้ต่างกันมากไหมแต่ละที่อะไรเงี้ยครับแต่ของเขาคือแบบเขาสามารถแบบสร้างเอกลักษณ์ที่มันแบบโดดเด่นชัดเจนมาก โดยเฉพาะไอตัววุ้นเส้นของเขามันคือแบบจึ้ง แต่ถ้าถามว่าซื้อแบบที่เอามากินที่บ้านแบบนี้ความอร่อยลดลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์กี้ให้ประมาณสัก ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณนี้อืม ยังมีกลิ่นอายไอ้พวก เครื่องเทศที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาอยู่ครับที่เราแบบว่ากินปุ๊บเราแบบเออนี่แหละคือสมศักดิ์ปูอบ อืม เอกลักษณ์คือต้องกินกับต้นหอม อืม อืม เดี๋ยวนี้เนาะทุกคนพวกอาหารแห้งอาหารแห้งอาหารกึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ยทำออกมาบางทีอร่อยกว่าไปกินที่ร้านก็มีเช่นพวกก๋วยเตี๋ยวครับที่กี้กินประจำอ่ะอืม หมดเกลี้ยงเลยครับวันเนี้ย แต่ถ้าถาม แต่ถ้าถามว่าอร่อยกว่ายี่ห้ออื่นๆที่เคยกินไหมที่เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยกว่าครับ อืม แต่ราคาก็คือแพงกว่าเช่นกัน อืม อร่อยมากครับ อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับทุกคนเรียบร้อยนะครับสำหรับการกินกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับหมดเลยครับทุกคนอร่อยครับอืมก็ถ้าเราทานไปทานที่ร้านไม่ได้กี้ว่าซื้อมากินแบบนี้เก็บไว้แบบว่านึกอยากนะครับก็เอามากินเพราะที่ร้านคนเยอะบางทีไปก็กว่าจะได้กินนะครับแต่ว่าที่ร้านมันก็คือเกิดมาครั้งหนึ่งกี้การันตีว่าต้องไปลองครับสมศักดิ์ปูอบอันนี้เขาไม่ได้แบบว่าสปอนเซอร์จ้างให้พูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่ว่าเราไปกินแล้วเราชอบนะครับถ้าเกิดยังไงก็ลองลองค้นหาดูได้อยู่แถววงเวียนใหญ่ฝั่งธนนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่าง